สวัสดีครับ วันนี้น้องฟิวเอารถเข้าใหม่มาฝากนะครับกับเจ้า TOYOTA REVO Cab ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง สองจุดสี่ บอกเลยว่าสภาพสวยๆนะครับปี สองพันยี่สิบสอง สีเทาดำนะครับเลขไมล์เพียง หกหมื่น นะครับในราคาเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าประวัติดีเครดิตดีนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับอยากได้รถสวยเกรด A แบบนี้นะครับน้องฟิวรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับติดต่อน้องฟิวได้เลยนะครับ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับเบอร์สามารถ add ไลน์ได้นะครับบอกเลยว่าตัวรถสภาพสวยสุดๆนะครับตัวนี้เนาะไมล์เพียงหลักหมื่นแล้วเป็นรถที่แบบสียอดฮิตด้วยนะครับตัวรถก็นานๆจะเข้ามานะครับนี่ตัวนี้เนาะบอกเลยว่าเรารับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะครับ ราคาเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับทุกคนบอกเลยว่าสภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะครับตัวนี้นะครับได้ในส่วนของโฉมหน้าใหม่นะครับนี่ทุกคนเป็นโฉมมาอ่าโฉมมาโฉมหน้าหมูป่านะครับทุกคนนี่เป็นโฉมหน้าหมูป่าแบบนี้เลยนะครับไฟก็เป็นไฮโดรเจนนะครับทุกคนก็เป็นโฉมหน้าใหม่เลยนะครับนี่ก็สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่โฉมหน้าก็จะมีเขี้ยวอยู่แบบนี้นะครับตัวนี้นะครับสามารถไปใส่ไฟตัดหมอกได้นะครับก็จะมีตัวแปลงให้ด้านล่างนะครับนี่ บอกเลยว่าโคมไฟใสๆแบบนี้เลยนะครับแล้วในส่วนของกระจังด้านหน้าของเขานะครับก็มาในส่วนของสีดำนะครับตัดด้วยโครเมียมนะครับแบบนี้เลยนะครับตัวโลโก้อยู่กึ่งกลางของตัวรถนะครับก็จะเป็นโตโยต้าจะเป็นโลโก้โครเมียมแบบนี้เลยนะครับตัวรถบอกเลยว่าสภาพสวยสุดๆนะครับนี่สี ตัวรถสีเดิมโรงงานนะครับเราก็ล้างทำความสะอาดให้เล็กๆน้อยๆแล้วนะครับตัวนี้เนาะก็ทำสปาเรียบร้อยนะครับสภาพรถบอกเลยว่าสวยสุดๆแล้วเรามีผลตรวจโครงสร้างด้วยนะครับนี่เราดูในส่วนรอบๆคันกันเลยนะครับนี่ก็โคมไฟของเขาเป็นโคมไฟแท้นะครับติดสติกเกอร์นะครับไฮลักอยู่เรียบร้อยนะครับนี่ ในส่วนของยางนะครับยางน้องฟิวเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะครับทั้งสี่เส้นเป็นยางเม็กซีดนะครับยางปี สองพันยี่สิบห้า นะครับดอกยางหนาๆแบบนี้เลยนะครับตัวรถนะครับมาในส่วนของขอบนะครับนี่ตัวนี้เป็นขอบ อ่าตัวนี้เป็นขอบเท่าไหร่พี่ตอง ขอบสิบหกอ่าเป็นขอบสิบหกนะครับยางสองหนึ่งห้านะครับนี่ทับหกสิบห้าขอบสิบหกนะครับทุกคนนี่สภาพสวยมากๆเลยนะครับตัวนี้เป็นตัว Z Edition แท้นะครับโป่งล้อต้องแบบนูนแบบนี้นะครับนี่ ตัวนี้นะครับเป็น Hilux นะครับ Hilux ก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับตัวโคมไฟก็เป็นโคมไฟสีดำนะครับตัดด้วยไฟเลี้ยวนะครับนี่ติดกระจกแบบนี้เลยนะครับตัวฟิล์มน้องฟิวติดตั้งไม้ใหม่แล้วทุกบานนะครับด้ามจับของเขาก็จะมาในส่วนของสีดำนะครับอ่าตัวนี้เปิด cab ได้เก้าสิบองศานะครับเดี๋ยวดูในส่วนของหัวน็อตประตูนิดหนึ่งนะครับนี่ นี่สภาพตัวน็อตนะครับบอกเลยว่าเดิมๆนะครับตัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะครับสภาพรถสวยๆนะครับเปิด cab ให้ดูเลยนี่ตัวนี้นะครับเปิด cab ได้เก้าสิบองศานะครับนี่ตัวนี้นะครับน็อตนะครับ cab ไม่มีขยับเขยื้อนนะครับตัวนี้ตัวใหม่แผ่นเพจจะมาอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนนี่แผ่นเพจนะครับปี สองพันยี่สิบสองนะครับในส่วนของตัวแผ่นเพจนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูเม็ดอาร์คกันเลย นี่ ในส่วนของเม็ดอาร์คนะครับบอกเลยว่าสภาพเม็ดอาร์คสวยๆเลยนะครับนี่เรียงตัวกันสวยมากนะครับเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับก็เป็นจุดหลักของตัวรถนะครับที่เราต้องดูนะครับเวลาเราซื้อรถมือสองนะครับก็ห้องเครื่องอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็โครงสร้างนะครับอันดับสองเนาะนี่ ด้านในนะครับก็ได้ในส่วนของเบาะผ้านะครับนี่ เบาะผ้านะครับรอยตะเข็บก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับก็จะมีด้ามจับด้านบนนะครับตัวนี้เนาะคอนโซลของเขาก็จะเป็นสีดำนะครับทุกคนนี่ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะครับบอกเลยว่าสะดวกสบายมากเลยทีเดียวเนาะมีที่วางแก้วน้ำตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องเก็บใส่ของนะครับนี่ตัวนี้นะครับอ่า ตัวนี้จะไม่มีแอร์เนาะนี่ตัวนี้เป็นช่องเก็บของต่างๆนะครับก็สามารถใส่ของได้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเก๊ะหน้ารถนะครับตัวนี้เนาะจะมีในส่วนของ book service นะครับคู่มืออุปกรณ์นะครับนี่ book service นะครับคู่มือการใช้งานรถนะครับก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ สภาพรถบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับคันนี้เนาะใครที่มองหาอยู่นะครับ นี่คนนั่งข้างนะครับก็จะมีในส่วนของกระจกมองข้างด้วยนี่ แต่ว่าจะไม่ได้มีไฟนะครับในส่วนของตัวรถนะครับอ่าให้ดูในส่วนของด้านหลังกันนิดหนึ่ง นี่ด้านหลังนะครับก็จะมีในส่วนของเข็บนี่ตัวเข็บนะครับก็มีลำโพงนะครับแล้วก็จะมีช่องใส่ของเอ้ยลึกเลยทีเดียวเนาะนี่ช่องใส่ของลึกเลยทีเดียวแล้วก็ด้านหลังนะครับได้ในส่วนของเบาะหนังนะครับให้ดูเม็ดอาร์คเข็บนิดหนึ่งนี่ บอกเลยว่าเม็ดอาร์คเข็บนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวรถบอกเลยว่าสภาพสวยแน่นอนด้านหลังได้ในส่วนของเบาะหนังนะครับตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของช่องใส่ของนะครับนี่ช่องใส่ของก็ปกติก็จะใส่อุปกรณ์แม่แรงแล้วก็ประแจนะครับก็จะใส่สองช่องนะครับซ้ายขวาเนาะปกติก็จะอยู่ด้านในนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผ้านะครับนี่สภาพบอกเลยว่าสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็เข็บนะครับก็สามารถเปิดกระจกได้นะครับแบบนี้เลยนี่ เราสามารถเปิดกระจกจากเข็บได้ด้วยนะครับ อ่า อ่ะเราไปดูในส่วนของรอบๆคันกันบ้างนะครับนี่ บอกเลยว่ายางน้องฟิวก็เปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับแล้วถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเช็คล้อตั้งศูนย์ถ่วงล้อเรียบร้อยนะครับนี่สภาพรถบอกเลยว่าสวยๆนะครับอ่ามาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อนะครับนี่ให้ดูไฟท้ายเลยนะครับไฟท้ายนะครับแท้เดิมโรงงานนะครับสภาพสวยๆไม่มีคราบเหลืองนะครับแล้วก็ตัวน็อตหัวน็อตนะครับนี่หัวน็อตท้ายกระบะนะครับนี่สภาพเดิมไม่มีรอยขันนะครับแล้วก็แม็กไลเนอร์ก็ถือว่าสภาพยังใหม่เลยทีเดียวนะครับนี่แม็กไลเนอร์เรายังไม่ได้ล้างนะครับทุกคนก็สภาพถือว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็ดูแลรักษาดีนะครับแม็กไลเนอร์ก็ไม่มีแหกเนาะก็มีแค่รอยถลอกนะครับสภาพสวยๆนะครับนี่ ด้านหลังก็จะมีในส่วนของโลโก้โตต้าเป็นโครเมียมนะครับไฟท้ายนะครับไฟถอยมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับสภาพสวยๆรถเดิมๆนะครับรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับนี่ตัว Z Edition ตัวนี้นะครับนี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยอ่ะเรามาดูในส่วนของด้านคนขับกันบ้างนะครับนี่ให้ดูหัวน็อตกันก่อนเลยนะครับ ในส่วนของตัวหัวน็อตนะครับนี่เม็ดอาร์คหัวน็อตเดิมโรงงานนะครับไม่มีขยับนะครับเปิดแคปให้ดูนี่แผ่นมอกต่างๆนะครับมีมาแล้วเรียบร้อยเนาะเดิมๆนะครับตัวน็อตแคปนะครับนี่สภาพสวยๆเม็ดอาร์คเดิมเรียงตัวสวยๆนะครับ อ่าเม็ดอาร์คแคป นี่ แล้วก็เม็ดอาร์คคนขับ นี่ให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับบอกเลยว่ารถของเราสวยจริงๆนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับก็ได้ในส่วนของอุปกรณ์นะครับแม่แรงนะครับนี่มีมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็อุปกรณ์ประแจนะครับประแจต่างๆบางคันก็จะไม่ได้มีมานะครับเวลาเราเอามานะครับเราก็ซื้อติดตั้งให้ใหม่เลยนะครับก็มีมาแล้วเรียบร้อยเนาะสภาพสวยๆนะครับ ในส่วนของด้านหน้านี่คนขับนะครับอ่ะ เดี๋ยวสตาร์ทได้ดูนะครับ อ่าได้ในส่วนของกุญแจรีโมทเลยนะครับนี่แล้วก็เลขไมล์นะครับเลขไมล์น้อยมากๆนะครับเลขไมล์เพียง หกหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลนะครับตกปีละประมาณ สองหมื่น สามหมื่น สองหมื่น กิโลเนาะนี่ปี ยี่สิบห้า นะครับตอนนี้รถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็ปีละประมาณ สองหมื่น กิโลนะครับนี่หน้าจอของเขาก็ได้ในส่วนของหน้าจอเป็นทัชสกรีนนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับนี่ ลำโพงดังดีนะ นี่ วิทยุนะครับแล้วก็ตัว แอร์ นะครับก็สามารถปรับ แอร์ ได้นะครับนี่เลือก แอร์ ได้นะครับนี่ตรงตัวขาตัวนะครับขาอย่างเดียวแล้วก็ปรับความร้อนได้นะครับเพิ่มระดับความเย็นของ แอร์ ได้ นี่ระดับความเย็นแล้วก็ระดับความแรงของพัดลมเนาะตัวเกียร์นะครับมาในส่วนของเกียร์นะครับเกียร์กระปุกหก speed นะครับเกียร์ถอยหลังก็จะอยู่ฝั่งซ้ายด้านบนนะครับช่องวางของมีมาแล้วเรียบร้อยเบรกมือนะครับช่องเก็บของนี่ต่างๆนะครับบอกเลยว่าสภาพสวยๆนะครับเบรกมือนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสามารถวางแก้วน้ำได้ซ้ายขวานะครับตัวเบาะก็จะเป็นเบาะผ้ารอยตะเข็บของเขาไม่มีฉีกขาดไม่มียุ่ยเนาะระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยนะครับในส่วนของตัวเบาะนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านข้างนี่ตัวนี้ก็ปรับกระจกแบบไฟฟ้านะ นี่ ปรับกระจกแบบไฟฟ้าเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่านะครับตัวนี้นะครับใส่น้ำมันอะไรเอ่ยดีเซลเนาะนี่ ใส่น้ำมันดีเซลนะครับก็น้ำมันกระบะก็ถูกกว่าน้ำมันรถเก๋งเนาะนี่แล้วก็ตัวฝ้าเออหรือไม่ดูฝ้าเมื่อกี้ฝ้าแบบใครอยากดูรูปรถเพิ่มเติมก็ add นะครับศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้ามาได้นะครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับปัจจัยหลักของตัวรถนะครับก็จะเป็นห้องเครื่องเลยนะครับนี่ฝาครอบเครื่องนะครับมีมาแล้วเนาะของโตต้าเลยนะครับเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับหม้อแบตเตอรี่ก่อนของรถเราตรวจเช็คให้ทุกครั้งนะครับนี่หม้อแบตก็ใหม่ๆนะครับ ให้ดูในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงนะครับตัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะครับสภาพสวยๆนะครับนี่จุดแก้มต่างๆนะครับ นี่แผ่นกันความร้อนนะครับก็สภาพคือยังใหม่มากๆเลยนะครับเม็ดอาร์คนะครับแผ่นยางเดิมๆนะครับนี่ บอกเลยว่าน้ำเครื่องต่างๆเราถ่ายมาให้เรียบร้อยนะของเหลวต่างๆนะครับนี่ บอกเลยว่าใสๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวน้ำมันเครื่องนะครับต่างๆเนาะเราถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับตรวจเช็ครถนะครับถ่วงล้อตั้งศูนย์เรียบร้อยนะครับนี่ตัวน็อตฝากระโปรงซ้ายขวานะครับตัวแก้มต่างๆตัวนี้มีเบรก เอ บี เอส ด้วยเนาะนี่ สภาพสวยนะครับ ห้องเครื่องสวยรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะครับน็อตคานหน้าน็อตแก้มนะครับ ไม่มีขยับเขยื้อนนะครับ รูกลมนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ กับเจ้าคันนี้เนาะบอกเลยว่าสภาพสวยๆใครอยากดูรูปรถเพิ่มเติม หรือว่าอยากขอดูหน้าเล่มผลตรวจโครงสร้างรถนะครับ สามารถขอน้องฟิวได้เลยนะครับคันนี้เนาะ Toyota Revo นะครับอ่าตัวนี้ Smart Cab สองจุดสี่ Entry นะครับ ตัว Z Edition ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียง หกหมื่นห้าพัน นะครับ ราคาเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ลูกค้าฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนอยู่ เจ็ดถึงแปดพัน บาทเนาะประมาณนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อหาน้องฟิวได้เลยนะครับ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ บอกเลยว่าสภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ใครสนใจนะครับก็ติดต่อมานะครับ น้องฟิวขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย